เออทำงานแล้วแบบออฟฟิศก็โดน lay off ไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร
อืม
ไม่รู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนทุกอย่างมันดูแย่แล้วก็แบบมันคือชีวิตที่ขาดแคลนจริงๆ
อืม อืม
จนวันนี้ค่ะ ชีวิตที่มันเคยอยู่ในแดนขาดแคลนน่ะ มันเป็นชีวิตที่แบบมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วแบบมันเป็นชีวิตที่พร้อมจะแบ่งปันจริงๆ
อืม ว้า ว
คือพี
อืม
เจ Club แบบเปลี่ยนชีวิตมากมากๆจริงๆค่ะ
ตอนนี้นะคะ คุณอยู่กับพี่ปอ พี เจ ครับนั่นเอ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้เจอกันนะคะ
ง ซึ่งพี่ปอเนี่ยเป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคนนะคะ สังเกตได้จาก inbox ของคุณเนยเองนะคะ บอกว่าทุกคนคืออยากที่จะมาหาคุณเนยคืออยากมาเจอพี่ปอนะคะ
ยินดียินดีค่ะยินดี
ดีใจมาก คุณเนยอยากให้พี่ปอแชร์ประสบการณ์ของพี่ปอ เอา before ของพี่ปอแบบก่อนหน้านี้ พี่ปอเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วอะไรคือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พี่ปอแบบเออผลลัพธ์ในวันนี้ของพี่ปอค่ะ
ก่อนที่จะรู้จัก พี เจ Club ใช่ไหมคะ ชีวิตปอก็คือแบบว่าคือเลื่อยเปื่อยมากเลยอะแล้วคือแบบว่าไหนจะเรื่องแบบเราแบบเออทำงานแล้วแบบออฟฟิศก็โดน
อืมอืม
lay off อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
ชีวิตแบบว่าแบบไม่ได้อยู่ในทางดีอะ
อืมอืมอืม
แล้วพอเราชีวิตเราไม่ได้อยู่ในทางดีอะ
อืมอืมอืม
เราก็ยิ่งใช้ชีวิตในทางขาดแคลนมากขึ้นน่ะ
อืมอืมอืม
คือเราก็แบบดิ่งกับมันแบบว่าคือไม่มีไม่มีหนทางแบบที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร
อืม
ไม่รู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบไหน
อืม
ทุกอย่างมันดูแย่แล้วก็แบบเออมันมันคือชีวิตที่ขาดแคลนจริงๆ
อืม
จนวันหนึ่งอะค่ะ
อืม
เราแบบเข้าวงการเทรดนะ
อืมอืม
แล้วเราก็ยังแย่อยู่มันแล้วแบบมันก็ยังแบบเอ้ยทำไมไม่สำเร็จสักที แล้วพอวันหนึ่งอะวันหนึ่งอันวันนี้จริงๆละ
อืม
วันนั้นนะคะอยู่ๆอะก็มีไลฟ์ของ Passion to Win สดขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วก็พูดถึงเรื่องของการจดบันทึก
<laughs>
ตอนแรกเราก็ยังไม่เข้าใจจดบันทึกอะไร
อืม อืม
แบบเอ๊ะทำไมต้องจดบันทึกอะไรเงี้ย
อืมอืม
จนแบบเออครูเนยก็บอกว่า พี เจ Club พูดถึงพี
อืมอืมอืม
เจ Club ขึ้นมา แล้วก็แบบเออเป็นราคาพิเศษทดลองก่อนหนึ่งเดือนอ่ะปอก็ลงก่อนหนึ่งเดือน
อืมอืมอืม
พอจำได้เลยปอลงก่อนหนึ่งเดือน แล้วพอลงหนึ่งเดือน วันแรกให้ทำคือให้เขียนคำขอบคุณอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมต้องเขียนคำขอบคุณแต่อ่ะโอเคครูให้ทำก็ทำเพราะเราแบบเออเราก็ทำละ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม เออ
พอเขียนแล้วแบบเฮ้ยเออมันแบบใช่เนอะ
อืมอืม
คือพอเราไปเขียนแค่แค่เขียนคำขอบคุณน่ะมันแบบความคิดมันก็เปลี่ยนจริงๆจนปอก็เลยบอกโอเคค่ะขอลงหนึ่งปี
อืมอืม
แล้วพอลงหนึ่งปีอ่ะปอก็ทำเวิร์กช็อปทุกอย่าง
อืม
เก็บทุก key ฝึกฝนทุกอย่างที่ครูเนยให้ทำแล้วมันก็เปลี่ยนจริงๆ จนวันนี้ค่ะ ชีวิตที่มันเคยอยู่ในแดนขาดแคลนน่ะมันเป็นชีวิตที่แบบมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วแบบมันเป็นชีวิตที่พร้อมจะแบ่งปันจริงๆ
อืม ว้า ว
คือ พีเจ
อืม
Club เปลี่ยนชีวิตมากมากๆจริงๆค่ะคุณเนย
อืมดีใจอะพี่ปอคุณดีใจกับพี่ปอด้วยค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจมีความสุข
ดีใจมาก
แล้วพอพี่ปอได้รู้จักกับ Source Energy รู้จักกับตัวตนข้างในมันเป็นยังไงบ้างพี่ปอความรู้สึกของพี่ปอมองสายตาใหม่ด้วยสายตาแห่งความรักเออเดี๋ยวพี่ปอรีวิวให้ฟังหน่อย
ค่ะ อืม มันเต็มไปด้วยความรักจริงๆ แล้วเราแบบเราทำให้เราเข้าใจทุกอย่าง
อืม
เราเข้าใจทุกคน
อืมอืม
เราเข้าใจทุกสิ่ง
อืม
แล้วเราแบบ
อืม
มันพอเราเข้าใจว่ามันเป็นความรัก เราก็รอทุกคนรอการผลิบานของทุกสิ่งทุกอย่างได้
อืม อืม
เราไม่เร่งรีบกับเหตุการณ์
อือ ๆ ๆ
เราไม่ไปเร่งรีบกับผู้คนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ๆ
เราก็แบบเข้าใจมีความเข้าใจ แล้วพอเราเข้าใจเนี่ยมันแบบข้างในเราอ่ะมันฟูมันแบบมีความสุขมาก
อืม อือๆ ๆ
แล้วแบบ
อือ ๆ ๆ
เราอยู่ในในความรู้สึกของความสุขตลอดเวลาจริงๆนะ
ว้าวอืม
เออมันอยู่ในความเบิกบานตลอดเวลาเลยอะ
นี่แหละเขาเรียกว่า
จริง
คนที่สามารถ hold vibration หรือว่า hold ความรู้สึกดีเอาไว้ คราวนี้ถ้าให้พี่ปอแนะนำรุ่นน้องที่ฟังอยู่ในตอนนี้ที่แบบ
ๆได้ค่ะ
เอ้ย เรียน พี เจ Club อยู่แล้วอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะชีวิตแบบมีความสุขเบิกบาน เป็นขาขึ้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะคะ อย่างล่าสุดพี่ปอก็เจอแบบ เราให้คุณเนยฟังว่าบางทีแบบส่งขนมมาส่งผิดวันอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ปอ
ขนมหกเละเทะ
พี่ปอพี่ปอบอกคุณเนยว่าไง พี่ปอบอกคุณเนยว่าไง
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวฉันจะได้เทสขนมอันนั้นเลย
เข้าใจป่ะ นี่แหละคือการเปลี่ยนสถานการณ์ เปลี่ยนมุมมอง คือเราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ เราเปลี่ยนได้แค่มุมมองของเราเนาะ พอเราเปลี่ยนมุมมองให้มันเป็นมุมมองด้านบวกเหมือนเขากำลังยกสภาวะใจเขาขึ้นน่ะ
อืม
แล้วไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ทำร้ายผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
เข้าใจปะถ้าสมมุติว่ามันเป็นสามเวิร์กช็อปที่พี่ปอคิดว่าเธอลองไปทำนะ แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเธอแน่ๆทันทีนะ จังหวะที่เธอหยิบสมุดปากกาขึ้นมาเขียน พี่ปออยากแนะนำเวิร์กช็อปไหน
อันแรกเลยอยากให้ทุกคนเขียนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เพราะพอเราขอบคุณน่ะ
อืม
สิ่งที่ตามมามันเป็นความซาบซึ้ง
อืม
พอเราซาบซึ้งอันนี้แหละค่ะ
อืม
มันเป็นความสุขที่มันแบบ มันพูดกันไม่ได้จริงๆ มันต้องสัมผัสจริงๆ
จริง คุณเนยอยากบอก confirm เลยว่าการเขียนขอบคุณคือมันตรงแก่นที่สุด เพราะว่าแก่นของการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันก็คือการเรา appreciate เรารู้สึก deep appreciate ซาบซึ้งกตัญญูกับสิ่งที่เรามีอะพี่ปอตอนแรกๆในจังหวะที่เราไม่ค่อยได้ฝึกขอบคุณอะพี่ปอ
ใช่
อาจจะแค่เขียนแต่มันไม่ได้รู้สึก
มันยังไม่ฟินหรอกแรกๆอ่ะ
เออแรกๆมันไม่ฟินคือแบบไม่ ไม่ต้องไปนั่งแบบทำไมกูไม่รู้สึกแบบพี่ปอวะนึกออกปะ
เออ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ไม่ต้องซีเรียส ก็คือแรกๆมันก็จะแบบ
ข
ขืนๆนิดืๆเออ มันก็แบบขอบคุณอะไรดี
นๆใช่แบบ อะไร ทำไมฉันต้องมาขอบคุณโทรศัพท์มือถือไม่ต้องมาขอบคุณไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมฉันต้องขอบคุณโต๊ะเตียงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเขียนบ่อยๆเนาะพี่ปอเนาะ
เนาะ อุ๊ย เราจะเห็นค่า
เอออะไรเราก็สวยงาม appreciate มันเหมือนมันมาเพื่อเราแบบทำไมเรามั่งคั่งอย่างนี้มีมือถือสองเครื่องมีคอมมีแบบเออ
ใช่ ถูกต้องค่ะ เราเราจะเห็นใช่ เราจะเห็นค่า เราจะเห็นค่าในทุกสิ่ง
เออ เราเห็นค่าใช่
อันเนี้ย อันเนี้ยคือความรู้สึกอันนี้เลย
จริงอันนี้แบบโห เมากันมันมากต่อไปเวิร์กช็อปที่สองพี่ปอ
เนาะอืม เอ่อ อยากให้ทุกคนอะ thought turn thing คือเปลี่ยนโฟกัสให้
อืม
ให้
อืม อืม
ฝึก ฝึกในการเปลี่ยนโฟกัส เพราะเข้าใจว่าการใช้ชีวิตทุกคนนะคะ
อืม อืม
มันทุกขณะมันอยู่แล้ว มันต้องเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามันมากับนะไม่สบายใจมันต้องกระตุกกระติกอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบ
ไม่ไม่สบายใจ หรือทำให้เราเออเออเออ
thought turn thing ไปเลย คือคิด
อืม
สิบเจ็ด วิอะค่ะพยายามแบบดึงตัวเองขึ้นมาแบบหาข้อดีในเหตุการณ์อะ
อืมอืม
ขอแค่ข้อเดียวอะ
เออ เออ เออ
แล้วมันจะเปลี่ยน เปลี่ยน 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 มันจะดึง มันจะแบบมันมาเอง
โมเมนตัมมันจะดึงไปทางเจริญ เออ เรียกโมเมนตัมดึงไป
ใช่ ขอแค่ข้อเดียวเปลี่ยนให้ได้ข้อเดียวอะฝึกค่ะ
อืมอืม
แรกๆรับรองว่ามันไม่มีใครทำได้ในอัตในทันทีหรอกเนาะ
อืม อืมอืมอืม พี่ปอลองยกตัวอย่างหน่อย
ก็คืออย่างล่าสุดก็คือแบบบางทีเนี่ยปอปออยู่ในกลุ่มไลน์ของการเทรดใช่ไหมมันก็จะมีคนแบบว่าเออส่งไอ้โน่นนี่มาเยอะแยะมากมายจนแบบให้เราไม่ชอบเราเราตอนนั้นเรารู้สึกไม่ชอบอะแต่พอเราแบบเอ๊ะเราเปลี่ยนความคิดสิที่เขาส่งมามันคือหลักฐานความสำเร็จนี่นะ
อืม อืม อืมอืม อืมอือๆๆ
มันคือหลักฐานความสำเร็จของอาชีพนี้นี่เพราะเราแบบเราอยากเติบโตในอาชีพนี้เฮ้ยเนี่ยหลักฐานความสำเร็จเราก็ชื่นชมกับเขา
อือๆ อือ ๆ ๆ อืม
เรายินดีแล้วเราก็ดีใจที่เราได้เห็นหลักฐานอันเนี้ย
อืม เฮ้ย นี่ไง
อืม
เวลาเราเห็นใครสำเร็จให้ get เป็นแรงบันดาลใจจำได้ไหมเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในสภาวะแบบอิจฉาหรือรู้สึกว่าอีนี่ส่งมาอีกแล้ว
ต้อง
มันก็เหมือนเรากำลัง
ใช่
vibrate ความขาดแคลน แล้วเราก็เคยไม่เคยสำเร็จกับเขา
อือ ๆ ๆๆเรา
เพราะว่าเราไม่ได้ยินดีกับเขานึกออกปะ
ใช่ๆถูกต้อง ใช่เลยค่ะ
เออ ซึ่งอันเนี้ยมันต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ ได้โฟกัสในการคิดเนาะ คิดไปฝั่งเจริญ แล้วข้อที่สามพี่ปอ
ค่ะ คืออันเนี้ยปออยากให้ทุกคนแบบลอง
อืม
เอ่อ ชื่นชม ต้องบอกยังไงที่ที่บอกว่าให้
อืม
ให้รู้สึกว่า เออ มันดีจริง ๆ นะ
อืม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 
ที่เรารู้สึกอย่างงี้ มันดีจริง ๆ นะที่เรา
เออคำเนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะเว้ย
เห็นอันเนี้ยแค่แค่จริง ๆ คำนี้จริง ๆค่ะ
คือแบบเวลาเราหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่พี่ปอ เราใช้คำว่ามันดีจริงๆเลยนะที่มัน มันทำให้เราอะสมองเราเหมือนโฟกัสว่าอะไรที่มันดีวะ
ถูกต้องเออ
<laughs> นึกออกปะ
มันจะหามันจะหาจนเจออะเออ
มันเหมือนแบบ มันจะเริ่มแบบอะไรเออ
มันดีเนาะเออ
แล้วอะไรที่ดี มันดีจริงๆเลยนะ ที่ถ้าในเหตุการณ์ข้างหน้าเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันดียังไงอะ
ค่ะ
เราก็ไปหาเรื่องดีอันอื่นไงเนาะพี่ปอเนาะแบบมันดีจังเลยนะที่ฉันได้มาอยู่คอนโดตรงนี้
ถูกต้องค่ะเราก็
มันดีจังเลยนะที่ฉันมีน้ำกิน
ใช่
มันก็คือการย้ายโฟกัสนั่นแหละ
ถูก แค่แบบ small win แบบ small thing นิดเดียวอะค่ะมันเราก็รู้สึกดีแล้ว
เนาะ เอ อ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
คือเห็นเห็นค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือถ้านึกอะไรไม่ออกอะค่ะ
อืมอืมอืม
เห็นค่าถึงสิ่งที่ตรงหน้ามองเลยว่าเฮ้ย
อืมอืม
ฉันโชคดีจริง ๆ เนาะที่ฉันมีมือครบแบบ
อืมอืม
ทั้ง สอง มืออย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออแค่เนี้ยคือเห็น เห็นสิ่งตรงหน้า
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะเห็นค่า แล้วมันจะแบบมีความสุข มันจะเห็นค่าแล้วมันจะซาบซึ้งกับ
ดีอ่ะ
vibration มันจะมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ แล้วแบบชีวิตมันเปลี่ยนจริง พอเราเริ่มอยู่ใน
อืม
vibration ที่ดีนะ ปอบอกได้เลยว่า มันดึงดูดแต่สิ่งดี ๆเข้ามามันดึงดูดแต่ของดี
อืมอืม
มันดึงดูดแต่คนดี
อืมอืม เออเออ
มันดึงดูดแต่สิ่งดี ๆ จริง ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริง หรืออย่างล่าสุดที่ที่พี่ปอเล่าให้ฟังอ่ะ พี่จอยคือที่เขาเขียน scripting
ปอก็ลองเขียนสคริปต์แบบว่า เออ วันเนี้ย
อืม
ก็คือเวิร์กช็อป I intend to see นั่นแหละแต่ว่าเรามาขยายความใส่ detail เป็นบทภาพยนตร์จากคอร์สสิบสี่วัน
เออ เออ เออเออเออ อืมอืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ เออเออเออ
อ่า แล้วก็ใส่บทภาพยนตร์เข้าไปว่า เออ วันนี้นะ ฉันจะได้แบบผลตรวจเลือดของ Smiley ออกมาดีคุณหมอจะให้แบบคำการันตีว่าน้องหายแล้ว
อืมอืม อืมอืม
น้องแข็งแรงน้องสดชื่น
อืมอืม
น้องไม่ต้องทานยาแล้ว ก็ใส่ความรู้สึกลงไป
อืม
เห็นภาพ
อืม
พยายามเห็นภาพไปแบบใส่ความรู้สึกอะ
อืมอืม
เออ แล้วตอนที่เราเขียนอะค่ะ มันเป็นฝึกการฝึกสมาธินะ
อืมใช่ใช่
มันได้การโฟกัสด้วยอะ เราจะอยู่กับตัวเองตรงนั้นมากๆแล้วพอพอเขียนไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่พี่ปอ
ตกเย็นตกบ่าย โอ้ เป็นจริงอย่างที่เขียนด้วยอะ
เออ ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือตอนที่พี่ปอเล่าให้ฟังคุณเลยแบบ เฮ้ย มันตื่นเต้นแล้วมันก็ขนลุกมากอ่ะ คือเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นตามที่เราเขียนเลยอ่ะ
ใช่ ๆ ค่ะ ทั้ง ๆ ที่ก่อนหน้าแบบมันไม่ได้มีแววว่าจะเป็นอย่างงี้เลยอะแต่มันมันเป็น
เออเออเออนี่แหละ จริงๆนะ คนที่ฝึกฝนบ่อยๆอ่ะ เขาจะได้รับความมหัศจรรย์เป็นเรื่องปกติธรรมดา
จริง
ในขณะที่คนอื่นมองมาว่าแบบ เฮ้ย ทำไมคนนี้โชคดีจังเลยอ่ะ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วเราอ่ะ จงใจสร้างเออ
ถูกแล้วถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่สกริปต์ไว้นะคะปอก็เชื่อว่าปอก็จะผ่านเหตุการณ์ได้
อืมอืม อืมอืม
เพราะอย่างถ้าวันนั้นถูกต้อง
ใช่ all is well อ่ะ เออ
อย่างวันนั้นถ้าเกิดแบบ เออ ผลออกมาไม่จริง
อืมอืม
ปอก็จะคิดว่า เออ โชคดีแล้วนะที่เราพามาตรวจแล้วเราเจอทัน แล้วแบบเออ
ใช่
เราอยู่ในขั้นตอนรักษาทันคือทุกอย่างมันแบบ
อืม
มันพร้อมที่จะแบบ
อืมอืม สวิชไปในความรู้สึกดี
สวิชไปได้ทางดีได้หมด
พี่ปอมมีอะไรอยากจะบอก พี เจ Club ไหม
ก็อยากบอกชาว พี เจ Club นะคะว่ามันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการลงมือทำอะค่ะอยากให้ทุกคนแบบทำฝึกฝนนะฝึกฝนจริงๆ
อืม อืมอืม
แล้วฝึกฝนจนมันเป็นสันดานนะคะ
อืมอืม
แล้วพอเราฝึกฝนนะ
เออ
มัน มันให้คุณค่า มัน มันให้กับชีวิตเราจริงๆ ชีวิตเราเปลี่ยนมากแล้วมันไปในทางขาขึ้น
อืม อืม
ดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอน
คุณอยากให้ทุกคนได้แรงบันดาลใจจากตรงนี้ว่าการที่เราทำตัวเองให้เจริญอะเหมือนเราเป็นต้นเหตุอะ
อืม ค่ะ
นอกจากช่วยตัวเองแล้วอะมันไปช่วยแบบคนรอบข้างอีกมากมหาศาลที่เขาได้พบเจอเราอะคนข้างๆที่อยู่ใกล้เราครอบครัวใครที่อยู่ได้ใครที่เจอเราคนนั้นอะโชคดีจริงๆเออ
จริง เออ พอเขาเห็น เราเห็นเขา แค่เราเห็นเขายิ้ม
อืมอืมอืม
แค่เห็นเขามีความสุขอะ บางครั้งเราได้อวยพรอะไรให้เขา
อืม
แค่เราแค่เราพูดอวยพรให้เขาอะค่ะ
อืมอืม เขาก็แบบเออยิ้ม
เขายิ้มเขาดีใจ ความสุขเราคือระเบิดเลยนะ
ใช่ใช่ความสุขระเบิด
คือแบบมันยิ่งแบบระเบิด
มันแบบมันล้นปี่อะทุกคนเข้าใจป่ะมันล้นปี่เออ
มันล้นปรี่จริงๆ ใช่ มันก็แบบ
นะคะ
ใช่ ก็เนี่ยมันคลื่นพลังบวก
ใช่ มาพูดแล้วก็แบบเราอาจจะไม่เข้าใจต้องมาลองทำเอง
เนาะ ต้องทำ ต้องทำจริงๆ
ใช่
ทำแบบจากสิ่งเล็กๆน้อยๆใกล้ตัวก่อน
อืมอืมอืม
วันนี้เริ่มจากขอบคุณน้ำดื่มสักแก้วอะที่เราดื่มอะค่ะแล้วเราจะเห็นค่าแค่เราเห็นค่าน้ำดื่มอะ
อืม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  อืมอืม จริง
เราก็รู้สึกมีความสุขแล้วถูกไหมเนาะ
จริงจริง จริงค่ะก็ลองไปฝึกฝนกันนะคะใครที่สนใจทุกคนอยากเรียน
อืม
พี เจ Club แบบพี่ปอเลยนะคะใน พี เจ Club เนี่ยเราจะเรียนกันประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีต่อวัน ฟังสัจธรรมที่คุณเนยแบ่งปันให้ ตอนท้ายก่อนที่จะปิดคลิปนะคะ จะมีเวิร์กช็อปให้เขียน journal ทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ชีวิตคุณเมื่อจิตเปลี่ยน สมองของคุณเปลี่ยนด้วย และสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Silver เรียน สามสิบ วันนะคะ คือได้คอนเทนต์ สามสิบ วัน เรียนแล้วปุ๊บ รู้สึกอยากไปต่อ คุณสามารถมาอัปเกรดได้นะ เป็นแบบ Gold หรือแบบ Platinum ก็ได้ แพ็กเกจแบบ Gold นะคะ เรียนกัน หก เดือน แล้วก็ Platinum นะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน เรียนแบบจัดเต็มตั้งแต่ Day วัน จนถึง Day สุดท้ายเลย ใครที่สมัครแบบ หกพันเก้าร้อย ไว้อยากจะอัปเกรดเป็น Gold แบบ Platinum นะคะ สามารถจ่ายส่วนต่างได้ภายใน สามสิบ วัน ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณเนยแนะนำเลยแบบ สามสิบ วันก่อนได้เลยนะคะ แบบ Silver วันนี้ราคาพิเศษ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ